เรื่องเล่าจากชาวบ้าน ย่านอเมืองจังหวัดระยอง คืนหนึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาว ถนนเส้นเลียบฝั่งดูเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟส้มๆ จากป้อมตำรวจเล็กๆ หน้าตลาดเก่า ที่เปิดไว้ตลอดคืน คุณเล็กหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์ที่มักจะขี่ผ่านจุดนั้นทุกคืนเล่าว่า ผมผ่านตรงนั้นบ่อยครับ ป้อมนั้นจะมีตำรวจผลัดเวรเฝ้าอยู่ตลอด แต่คืนหนึ่ง ไม่มีใครเลย เวลานั้นเกือบตีสอง เล็กเห็นเงาคนในชุดเครื่องแบบตำรวจนั่งก้มหน้าอยู่ในป้อม เขาชะลอรถแล้วเอ่ยทัก ดึกแล้วนะครับนาย ไม่หนาวแล้วครับ เงานั้นค่อยๆเงยหน้า แต่สิ่งที่เล็กเห็นไม่ใช่หน้าคน ใบหน้านั้นซีดขาว ดวงตาลึกโบ เหมือนคนที่ผ่านความตายมานานแล้ว เล็กตกใจจนเร่งเครื่องหนี เสียงเรียกแผ่วเบาดังตามหลังมา กลับมานั่งเป็นเพื่อนหน่อยสิ คืนนี้หนาว รุ่งเช้า เขาเล่าให้ตำรวจในสภ.ฟัง เจ้าหน้าที่บอกว่าป้อมนั้นไม่มีใครประจำมานานกว่า สาม เดือนแล้ว ตั้งแต่สิบตำรวจเอกคนหนึ่งเสียชีวิตในป้อม เพราะหัวใจวายขณะปฏิบัติหน้าที่ ชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่า บางคืนจะเห็นไฟในป้อมเปิดเอง หรือมีเสียงวิทยุสื่อสารแว่วๆทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ทุกวันนี้ ป้อมตำรวจแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่เงียบๆ ใครผ่านตอนดึก อย่าลืมสังเกตดีๆ เพราะบางที นายตำรวจคนนั้น อาจยังนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น เหมือนเดิม